มาดีเหมือนเดิมแล้วก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้เลยครับ มาใช้เลยครับพี่น้องเกษตรกรเลยครับปลูกผักปลูกถั่วปลูกผลไม้ใช้เลยครับโสมแดงไม่มีผิดหวังครับยืนยันจากผมสมพงษ์ครับ ก็และเมื่อมีสิ่งดีๆแล้วก็อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้เลยครับ เนี่ยจากผมจาก7 ปีย้อนหลังผมเป็นคนล้มละลายตั้งแต่รู้จากโสมแดงมา7 ปีครับทุกอย่างดีขึ้นสมบูรณ์เต็มแบบเหมือนเดิมเลยครับ
ครับผม
จากคนที่เชื่อคนยากตอนนี้กลับมาตายเพราะโสมแดงครับพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับเฮียสมพงษ์ครับแล้วเที่ยวที่แล้ว กี่ไร่ครับเที่ยวที่แล้ว
แถวที่แล้วปลูกไป9 ไร่ได้เกือบ300,000ครับผม
ครับผมลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ลงทุนไป50,000ครับ
โอ้โหครับ50,000ถึง60,000ไหม
ครับผมเรียบร้อยถึงวันตัดเลยครับ
ครับผมสุดยอดนะครับนี่คือเฮียสมพงษ์ครับแฟนพันธุ์แท้ครับนะครับ ก่อนที่จะมารู้จักโสมแดงก็เป็นคนที่ล้มละลาย นะครับตั้งแต่ตัดสินใจใช้โสมแดงเวลานี้เฮียสมพงษ์มีครบครับครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นรถไถไม่ว่าจะเป็นวัวหรือรถกระบะป้ายแดงนะครับและยังไปขอลูกสะใภ้อีกโอ้โหนะครับอันนี้คือเฮียสมพงษ์นะครับ ก็สโลแกนของโสมแดงครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกรได้ลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตครับผมใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จน yes เยี่ยม
ครับผมสวัสดีครับผมสมพงษ์เจ้าเดิมครับตอนนี้ก็ มีโสมแดงดีๆจากคนที่ล้มละลายครับ ตอนนี้หลังแต่รู้จักโสมแดงมาทุกอย่างครอบครัวดีขึ้นหมดเลยครับก็มีรถไถออกมา2 คัน รถยนต์คันหนึ่งแล้วก็มีวัวอีก7 ตัว ตั้งแต่รู้จักโสมแดงมา7 ปีแล้วครับทุกอย่างดีขึ้นครอบครัวก็มีอยู่มีกินครับในเมื่อว่าผม ได้ดีมาเพราะโสมแดงผมก็เลยจะแนะนำพี่น้องเกษตรกร จากจะมาใช้กับผมได้เลยครับแนะนำพี่น้องเกษตรกรมาใช้เลยครับจากผมจากคนที่เชื่อคนยากจากคนล้มละลายมาหมดอะไรทุกอย่าง พอรู้จักโสมแดงมา7 ปีตอนนี้ผมก็มีอะไรดีๆขึ้นมีวัวมีรถไถ2 คันมีรถยนต์ครับ ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมนะครับสมบูรณ์เต็มแบบครับตอนนี้ ก็สมพงษ์นะเมื่อว่ามีของดีๆแล้วและเมื่อว่าตัวเองทำได้ดีแล้วก็ มีโสมแดงเข้ามาช่วยเหลือต้นทุนน้อยผลผลิตออกมาดีๆ ผมก็เลยอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรปลูกถั่วปลูกแตงกวาหรือผลไม้ครับใช้